ถ้าเราเรียนรู้ไม่เป็น มันก็ยังจมอยู่กับความโง่ แต่ถ้าเราเรียนรู้ถ้าเราสนใจเรียนรู้สักหน่อยเราสามารถสังเกตดูว่าทำไมมันต้องดิ้นรนด้วยมันจะดีดดิ้นไปตามความคิดมันจะสร้างเรื่องราวขึ้นมาพอเราเห็นว่ามันสร้างเรื่องขึ้นมาแล้วเนี่ย คือไม่ตามเข้าไประดับสติที่มีกำลังขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันคิดมันคิดเองมันสร้างเรื่องขึ้นมาเองมันสร้างเรื่องขึ้นมาปกปิดตัวมันเองถ้าคนที่ฝึกสติจนมาถึงระดับที่ไปเห็นมันทำงานเองได้แล้วเนี่ยจุดหมายคือจุดนี้เองคือรู้ให้ทันอารมณ์รู้ให้ทันความคิดทีนี้เมื่อสติมีกำลังแต่ถ้ายังไม่มีความตั้งมั่นมันก็สู้ได้ไม่นานความตั้งมั่นคืออะไรความตั้งมั่นคือสมาธิกิเลสเนี่ยมันจะ slow motion ขึ้นเราจะเห็นการทำงานที่มันชัดขึ้นบางทีแล้วก็จะเห็นราคะที่มันบีบคั้นรุนแรงความโกรธที่มันรุนแรงขึ้นถ้าไม่มีความตั้งมั่นก็สู้อำนาจอารมณ์ไม่ได้มันต้านทานอารมณ์ไม่ได้เพราะไม่มีกำลังทุกอย่างก็เลยขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนั่นเองเปิดใจในการศึกษาด้วยใจที่เป็นกลางแล้วก็จะค่อยๆเกิดความกระจ่างแจ้งขึ้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราเห็นมันจะเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษสุดท้ายเราก็ต้องทดลองด้วยตัวเองนะแล้วเราก็จะเห็นว่ามันไม่แน่นี่แหละสัจธรรมเมื่อเมื่อเราเห็นว่ามันไม่แน่มันไม่น่าไว้วางใจเราก็เลยเราก็เลยวางลง ก็เลยทำเฉยๆ นะทำเฉยๆไปเรียนรู้ไปประสบการณ์ก็จะค่อยๆสอนเราไปเอง